ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ กลับไปเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้ทำตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆครับ ก็คือขี่ซ้อนสองบน Niu MQI GT EVO ครับ เพื่อนๆร้องขอมาแบบว่า ไหนซ้อนสองให้ดูหน่อยนะครับ ว่าซ้อนสองแล้วเนี่ยอัตราเร่งเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกก่อนนะผมคงไม่สามารถจะแบบกระชากตัวออกไปได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณภรรเมียผมตกไปข้างหลัง ผมยังไม่มีแหลกหลังกับกล่องหลังมาบล็อกนะ ก็คงไปได้ด้วยความเร็วแบบ ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะนะไม่ได้ถึงขนาดแบบกระชากตัวออกไป หรืออาจจะทำก็ได้นะ แต่ผมจะบอก กับคุณภรรเมียว่าผมกำลังจะกระชากตัวอะไรแบบเนี้ย เออนะครับ เดี๋ยว เราลองกัน แต่ว่าไปลองบน ถนนใหญ่ดีกว่านะผมว่านะ มันโอเคกว่า ถนนตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สะเทือน ลองเลยนะจากไฟแล้วนะ ลองกดดู dynamic เอ้ยสปอร์ตเลยหนึ่งสองสามปืดโอ้โห เป็นไงครับ โอ้โห พอแล้วเลิกเล่น <laughs> แป๊บเดียวความเร็วขึ้นมาแบบว่าแปดสิบอะนะครับ บอกได้คำเดียวว่าอัตราเร่งเกิน X-Max ไปเยอะครับ เพราะว่า X-Max ซ้อนสองก็ไม่ได้อัตรานี้ครับ อันนี้คือแบบโอ้โหกระชากตัวออกไปเลย เดี๋ยวผมค่อยเล่นใหม่นะบนถนนใหญ่อันนี้ถนนมันเป็นถนนสายรองเล่นมากไม่ดีครับ เสี่ยง ก็ลองให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ย ซ้อนสองมันเป็นยังไงอันนี้เพราะมีคำถามเข้ามาเหมือนกันบอกว่าเอ้ยซ้อนสองลองให้หน่อยดิ ก็มาลองกันครับ Niu MQI GT EVO ครับ กลัวเพื่อนๆไม่เชื่อต้องใส่กล้องเพิ่มอีกตัวจะได้เห็นว่าเฮ้ยซ้อนสองอยู่นะ แล้วกล้องอีกตัวหนึ่งตอนนี้ก็ติดอยู่ที่คอนะครับ ก็คือ GoPro ตอนนี้ผมใช้สัญญาณเสียงเนี่ยจากตัว ดี เจ ไอ Pocket สอง นะไม่ได้ใช้ตัว ไม่ได้ใช้ตัว ดี เจ ไอ Mic นะครับอันนี้ Dynamic นะ ดูดิ ความเร็วที่ขึ้นไปแบบ โอเคเลยอ่ะ อาจจะไม่กระชากตัวเท่ากับตัวโหมดสปอร์ต นะครับ แต่ว่าแค่ Dynamic นี่ก็เหลือแล้วนะ เอาจริงๆ สบายๆแล้วว่า Dynamic เนี่ยเดี๋ยว หามุมก่อนข้างหน้านี่คือเขาปั่นจักรยานอยู่ ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนปั่นจักรยานนะ มีใบพัดเป็นเฮลิคอปเตอร์โดเรมอนอยู่นะใบพัดคอปเตอร์ไม้ไผ่โอ้โหขี่ได้ไม่สนใจใครกันเลยทีเดียว ดูดิ <laughs> นี่ dynamic นะ ดูดิ dynamic เอาจริงๆนะ dynamic ก็ยังแรงกว่า X-Max Dynamic ก็ยังแรงกว่า X-Max อ่ะ สปอร์ตไม่ต้องพูดถึงนะ เหลือๆ เอาแค่ e-save นี่ยังแบบเพียงพุ่งเลยอ่ะ แต่โอเค e-save อาจจะยังไม่เท่ากับ X-Max แต่ Dynamic เนี่ยแรงกว่า X-Max อีกนะ โอ้โห เป็นไงครับ เดี๋ยวไปลองถนนใหญ่กันดูแล้ว ดูซิว่าความเร็วไต่ระดับขึ้นมายังไงนะ ผมไม่แน่ใจว่า GoPro เนี่ยมันจับสัญญาณ จี พี เอส ได้แล้วหรือยังนะ เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่ได้เอามือถือมาจับ จริงๆแล้วมือถือเนี่ยที่จับสัญญาณ จี พี เอส เนี่ย ผมว่ามือถือจับสัญญาณเร็วกว่า GoPro เยอะครับ เพราะว่าในมือถือมันมีฟังก์ชัน ซี พี เอส ดับเบิลยู พี เอส จี พี เอส เอ จี พี เอส มันก็เลยหลายอย่างไง GoPro มันก็มีแค่ จี พี เอส ฝั่ง GLONASS ฝั่ง จี พี เอส ธรรมดาอะไรประมาณนี้มันก็เลยจับสัญญาณได้ช้ากว่า แล้วยิ่งถ้ามาขี่โดยที่ไม่รอสัญญาณ จี พี เอส ให้มันสมบูรณ์ก่อนเนี่ย มันมักจะจับสัญญาณไม่ค่อยได้นะครับ หรือว่าจับแล้วเพี้ยน เพี้ยนที่ว่านี่คือ พอเราหยุดแต่ปรากฏว่า จี พี เอส มันยังวิ่ง พอเราวิ่ง จี พี เอส มันหยุด นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบนะ ปัญหานี้ติดตัวมากับ GoPro รุ่นแรกๆ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยังเป็นนะ ผมก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะผมรีบก็ได้นะ คือประเภทแบบเปิดกล้องปั๊บอยากให้มันจับเลย มันต้องใช้เวลาครับ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยผมเลยรู้สึกใช้มือถือจับสัญญาณ จี พี เอส แล้วมาทำ Data Overlay ให้เพื่อนๆดูเนี่ย มันดูจะง่ายแล้วก็เร็วกว่านะ บางคนอาจจะบอกมัน มันง่ายตรงไหนวะ เอา Data มาซ้อน Overlay กัน มันต้องทำ Time Sync ของตัวโปรแกรมตัดต่อให้มันตรงเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกฉันทำยากอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยทำสักพักเดี๋ยวก็คล่องครับ อย่างผมทำสักพักบ่อยๆ ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ ไม่ได้ยากอะไร ผมถึงได้เอาตัว ดี เจ ไอ Mic มาทำเป็นเสียงที่ record เวลาที่เอาไปขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้เพื่อนๆดูกันเนี่ย จากนี้ไปผมคงจะทำตัวนั้นแหละ ยกเว้นว่าผมเปิดตัวกล้อง ดี เจ ไอ Pocket สอง เนี่ย ผมก็เอาไมค์ของตัว Pocket สอง มาต่อ เพราะว่ามัน sync กับตัวกล้อง ดี เจ ไอ Mic อยู่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ดี เจ ไอ Pocket สอง อยู่แล้วเนี่ย มันไม่ต้องมานั่งทำ time sync อะไรนะ เพียงแต่ว่า อื้อหือ น้ำรถถนนนี่แม่ง ไม่ใช่สะอาดนะ สกปรกเลยเนี่ย กระเด็นโดนเนี่ย อ่า ลองดูครับ ลองดูนะ ยี่สิบนะ กำลังจะบิดแล้วนะครับ กดปาดขึ้นให้นี่ อันนี้ dynamic นะครับ นี่ dynamic นะ เห็นหน้านี้ผมเบรกแล้วนะ จะเร่งขึ้นไปใหม่ โอ้โห เป็นไง สุดอ่ะ โอ้ กลับรถตรงทางโค้ง สอบใบขับขี่มาหรือว่าใช้เงินซื้อมาครับ แล้วก็คันเร่งนี่บอกเลยว่าคุมง่ายนะนี่โหมด dynamic นะ ผมยังคลอคันเร่งขึ้นไปได้เลย เห็นนะ ง่ายมาก เดี๋ยวเราจะลองโหมดสปอร์ตกันนะครับ นี่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยว Shopee จะต้องมองผมแน่นอน เพราะนี่คือ Aerox เกาะไว้นะครับ คุณพลเมีย เดี๋ยวเราจะลองทดสอบความเร็วกันดูครับว่า ในโหมดสปอร์ตเนี่ยซ้อนสองคนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวดูกัน สามสองหนึ่งไป ผมเร่งแล้วนะ เอาแล้วนะ ไปเลย โอ้โห เป็นไงครับ นี่โหมดสปอร์ตครับ ซ้อนสองครับ โอ้โห เป็นไงปล่อยแล้วนะ ผมผ่อนแล้วนะ ผมผ่อนแล้ว ตอนนี้เบรกแล้ว โชว์ให้ดูเฉยๆครับว่าอัตราเร่งนี่แบบ ซ้อนสอง ยังบ้าพลังครับ คิดดูแล้วกัน แล้วถ้าคนเดียวจะขนาดไหนฮะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วว่า คนเดียวก็ไม่ธรรมดาครับ เป็นไง โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว แรงจริงครับ เห็นไหม ก็ถือว่า เป็นคลิปน้ำจิ้มให้เพื่อนๆดูครับ คงไม่ได้ ถ่ายอะไรยาว เพราะว่าน่าจะเห็นแล้วว่าเออซ้อนสองแล้วมันก็ได้ความเร็วประมาณนี้นะ เห็นไหม ก็ฝากไว้แล้วกันครับเพื่อนๆ ดูคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม Easy Easy หกสามเก้าห้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ